กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะครับ มากับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องคนอีสานอินดี้ หนีมาอยู่บางปะกงฉะเชิงเทรา มื้อนี้เฮาก็สิมา เปิดกุ้งครับ เนี่ย เอาอวนนาขึ้นมาแล้ว แล้วเฮาก็สิลงอวนหลังครับ นี่คืออวนหลังครับเนี่ย เฮาสิเอาอวนหลังตัวนี้ลงในเปนี่ครับ มื้อแลงเฮาก็สิเปิดกุ้ง อวนตัวนี้สิเอาลงหม่องนี้ครับนี่ เอาลงหม่องไม้ตัวนี้ แล้วมาติดตามชมนำกันครับ มื้อแลงสิเปิดกุ้ง เพราะว่าใกล้ตรุษจีนแล้ว เอากุ้งไปขายตรุษจีน โอเคครับ เราก็เอาอวนลงเรียบร้อย เช็คเบิ่งว่ามันขาดบ่ นี่ครับ ตอนแลงเราก็สิเปิดครับ ถ้าให้มันมืดก่อน การเปิดก็เราก็สิ นี่ครับ หมุนตัวนี้ขึ้นครับเนี่ย นะครับ หมุนขึ้น ไอ้พวงมาลัยเนี่ยหมุนขึ้น พอเขาหมุนแล้วนี่ กระดานแผ่นนี้ครับ กระดานแผ่นเนี่ย กระดานแผ่นนี้มันก็สิขึ้นมา ขึ้นมานำเชือกตัวนี้ น้ำก็สิออก มื้อแลงมาติดตามกันครับว่าสิมีกุ้งหรือบ่มี ตอนนี้เขาก็เปิดกุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิไปตักเบิ่งครับ สิมีบ่มี อันนี้กองไฟไล่ยุงนะครับเด้อ บ่แม่นกองไฟย่างกุ้งเด้อ มีทุกไซส์มีทุกไซส์ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ มีใหญ่ไปก่อน
ตัดไซส์รวมกันไปก่อนนะ กุ้งขาว
กุ้งขาวลงกันไปก่อน กุ้งรู เดี๋ยวค่อยแยกทีหลัง
กุ้งโล
กุ้งรู หมาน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  มีแต่ตัวใหญ่ๆแชบ้วยครับแชบ้วย แชบ้วยแช่น้ำปลา มะเขือเทศ นี่ครับแชบ้วยแชบ้วย สดสด สดสดจากทะเล ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มครึ่งแล้วครับ ยังเปิดอยู่ กุ้งก็บ่ค่อยอยากออกนะครับ มันเดิกแน่แล้ว ปกติมันจะออกหัวค่ำครับ ประตูน้ำเฮา อันนี้ก็เป็นกระต๊อบเลือกกุ้งครับ กระต๊อบเลือกกุ้ง มุงจาก อันนี้ก็เป็นคลองครับ คลองนี่ก็ไหลออกไปทะเล ต้องสุมไฟครับ บ่สุมไฟอยู่บ่ได้ ยุงหลาย เดี๋ยวมาครับกุ้ง มีอยู่หน่อยเดียว จักหน่อยก็สิกู้ครับ ให้มันหลายจักหน่อยก่อน อันนี้ก็คือแมงดาครับ ด้วยแมงดา แมงดา หรือชายชั่ว ตรงนี้ตัวผู้ครับ เนี่ย อันนี้กินบ่ได้นะครับเด้อ กินเข้าไปตายเลยตัวนี้ ตัวกินได้มันสิหางเหลี่ยม อันนี้มันหางกลม กินไปก็วัดดวงเลย แมงดาหรือเหลา
กุ้งกะลา
กุ้งแชบ้วยครับ กุ้งแชบ้วยไปแช่น้ำปลา โตกำลังงามๆ เลยไง อันนี้ก็เอิ้นปลาเขือครับ คล้ายๆปลารสบ้านเฮา ผัดแซ่บครับแบบ ก็หลายๆ โอเคครับ เมื่อนี้ก็สิขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ เมื่อนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ พอได้กิน พอได้ขาย กุ้งกุลาดำแชบ้วย ขอบคุณครับ